นะ
อากาศมันร้อนนะแก เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยตายลืม อาจารย์ได้ทำรายงาน
รายงานเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องคอร์รัปชัน
แล้วคอร์รัปชันคืออะไรอ่ะ
พวกแกไม่รู้กันแยะคอร์รัปชันก็คือความผิดที่ระบุไว้ในการประมวลกฎหมายอาญาไงก็อย่างเช่นความผิดทางหน้าที่ทางราชการเกี่ยวกับความยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีความยุติธรรมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเราจะเลือกใครดีอะในการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันพวกเนี้ย
คนที่แก้ไขปัญหา ก็ต้องเป็นคนที่เก่ง คนที่เก่งมากๆเลยอะ
แต่ฉันว่า คนที่จะแก้ปัญหาคอร์รัปชันได้มันต้องเป็นคนดีนะ
แล้วดีของแกมันดีแบบไหนวะ
ก็คงจะ คุณธรรมดีมารยาทดีฟ้าลงมาเกิดส่งมาเกิดมาเป็นมนุษย์เหรอมั้ง
แต่เดี๋ยวก่อน เก่งและดีอย่างเดียวไม่พอ มันต้องโง่ด้วย
โง่โง่ไงวะ
ฮะ
ก็เป็นแบบว่าโง่ที่แบบไม่ต้องฉลาดมากแบบว่าถ้าเกิดคนฉลาดมากก็จะไม่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นไงก็ต้องโง่ด้วย
อ๋อโง่โง่ในทางที่ดีว่างั้น
อ่า
โง่
โง่
แต่ว่าโง่อย่างเดียวมันคงไม่พอมัน ถ้าเอาสามอย่างมารวมกันล่ะ
เก่งดีแล้วก็โง่เหรอ แล้วใครจะเป็นสามอย่างในนั้นน่ะ
เออใช่
หายากจะตาย
มาสายประจำเลยอ่ะ
โหนี่สายถึงไหนเนี่ย
โอ้โห โทษที่มาช้าเมื่อคืนทำรายงานดึกไปหน่อยอ่ะ แถมตกท่ออีกเมื่อเช้าเนี่ยต้องกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ นี่ซื้อขนมมาฝากพวกแกด้วยแหละ ไปเถอะ อ้าว ก็ไม่
ใช่เลย
เอาใหม่กันเอาใหม่
เอาใหม่
โอ้ โอเค
บางทีเธอไม่เอาใจใส่
ไปกระโดดดิเฮ้ย
บางทีเธอก็ดูนิ่งไป บางวันพูดแต่รักรักรักแต่ไม่เห็นจะทำอะไร อยากเจอเธอก็ไม่ชอบอยู่ และยังบอกว่า I miss you ไม่เคยจะมาทำซึ้งซึ้ง Hey boy what you can do.